เอ้ยเปิดมายังวะ โอเค เปิดแล้วนะ โอเคครับกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ นี่อยู่ในช่องสมพลคิมิโนโตะนะครับผม ตอนนี้ทำอะไรนะ มาสุ่มนี่เลย อะไรติดฟันวะ เออ ไม่ใช่ช่องสมพลคิมิโนโตะช่องสมคิดเวริกูนะ รีบไปไหนวะ <laughs> ซึ่งวันนี้ จะมาสุ่มเป็นไอเนี้ยไอ skin ไม่ใช่ skin หรอก เออสุ่ม skin นั่นแหละ จากที่ดูในช่องผมก็ดวงผมก็ดีอยู่นะ เออ ก็เลยลองมาสุ่มดูนะ ซึ่งอย่างแรกเลยนะว่าเราต้องมีเป้าหมายก่อนว่าเราจะเอา skin อะไร เพราะว่าจะเอาเป็นตัวเลนนะ ผมเอาเป็นตัวเลนนะ ตัวเลนเอสตรีมเอาเป็นตัวเลน ถึงจะมี skin ระดับ mythic แล้วก็ ไหนวะ ตรงไหนแล้ววะ <laughs> เนี่ยลอตเตอรี่โอเค โอเค ไปเริ่มกันเลย สุ่มแรก25หมุนไปเรียบร้อย เกลือนะฮะ2,000ป่องมันจะพอไหมเนี่ย พอเลยทุกคนเนาะ มา โอ้ได้เยอะอยู่ น่าจะมันพอแหละทุกคนแต่ว่า คือผมสุ่มอะผมหวังอยากได้พวกเนี้ย คือมัน ก็ต้องได้บ้างแหละนะสักตัวผมว่านะทุกคน วาดรูปดาวเลย เอา ผมว่ามันต้องได้อะทุกคนเชื่อผมมันต้องได้อะมันไม่ได้มันจะไม่ได้อะ ซีเรียสซีเรียสไหมเนี่ยเฮ้ย60ก็ขาดอีก70นะทุกคน70มันจะพอไหมเนี่ย เริ่มหวั่นๆนิดๆแล้วทุกคน ปรับ ได้อะไรมาวะ ไม่ต้องการ ต้องการ skin นะ you know skin โอ้ยได้มา10เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่80แล้วทุกคน80แล้วโอ้ย800แล้วนะหมดไป800แล้วยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ขอ skin ต้องมาแล้วผมว่า หมับโอเค900แล้วนะทุกคน วาดมั่วไปเลยปื๊บปื๊บ แววอีซีโนซีเอ้ยได้อยู่ขาดอีก30เท่านั้นเองทุกคนมันจะไม่มาจริงๆเลยเหรอขั้นสักตัวหนึ่งอะ จะไม่มาจริงๆเลยเหรอ ถามจริง วาดกระสุนกงจักรนะทุกคน มันก็ไม่เหมือนก็เหอะ เอ้ย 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 ทุกคน แปลกแล้วผมว่าแปลกแล้ว ทุกคนผมว่ามันแปลกนะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย bro เอ้ย เอ้ย อย่ามาล้อเล่นกับพี่อย่างนี้สิเพื่อน แมวหน้า GM อย่าล้อเล่นกับผมอย่างนี้สิ ดวงฉันอยู่ไหน แปลดฮีโร่ไม่มา อีก3มาทุกคน อีก3มัน <laughs> อีก3มันหนีมาสุ่ม เฮ้ยทุกคน ทุกคนเกม 1,200ได้ทูเรนเอสตีม กรอบโปรไฟล์มันที่ป่ะจะได้เอากรอบโปรไฟล์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ขอดูกรอบโปรไฟล์แป๊บนึง กรอบโปรไฟล์ แอ็กไซเบอร์กับ อะไรนี่แหละ ไปดูแป๊บนึง แต่ทำไปทำมาก็อยากได้ยนต์เหมือนกันนะ กรอบโปรไฟล์มันอันนี้ โอ้โห ทางที่ดีไม่เอาเลยดีกว่านะทุกคนนะ แค่เนี่ยให้มาทำไมอะ ถามจริงคุณให้ผมมาทำไมนี่ แต่ครั้งที่ผมไม่มี skin ไลท์เนี่ยนะ Are you kidding me bro นี่คุณล้อเล่นกับผมอยู่เหรอ คุณคิดจะล้อเล่นกับผมเหรอ เฮ้ยแล้วทำไมผมไม่สุ่มอันนี้วะ ได้เบิร์กทูเลน เรียบร้อยนะทุกคน ยื้ยคุณได้รับ skin ใหม่ยินดีด้วย ผมไม่ดีใจกับคุณเลยสักนิดนึงอ่ะ คุณอาจจะหลอกผมได้นะ แต่คุณหลอกคนอื่นไม่ได้หรอกผมบอกไว้ก่อน เฮ้ยเหลือ200ทำอะไรดีอะจะสุ่มเหรอ เปิดไปเลย เอ้ย ได้ท่าเต้นมา กับ skin เพราะ skin มันการันตีนะทุกคน ใช้ให้หมด I don't care I don't care อันนี้มันจะคุ้มไหมอ่ะ จริงๆก็อยากเก็บ จริงๆก็อยากเก็บไว้นะทุกคน <gasps> มันมีลดราคาอยู่นี่หว่า ช่างมันไม่สนใจ ซื้อไปเลย2อัน 198 เหลือ200มันไปสุ่มอันนี้ได้ป่ะ เออ ร้านค้าภายในจอมันหมดแล้วนี่หว่า ซื้อไปเลย เอ้ย limited limited ง่ายเลยอะ เฮ้อเลยอะทุกคน เฮ้อเลยอะ ลองดูไว้ทุกคนเผื่อมันจะออก <laughs> แต่มัน86คูปองเองอะ 86คูปองคงไม่ต้องหวังอะ 0.02 อะ ช่างมัน I don't care everything every wrong ฐานคูปองได้แบบรวดเร็วทันใจ ตูมได้เป็ด นั่นแหละ นั่นแหละทุกคน เฮ้ยนี่ก็คุ้มอยู่นะ ว่าแต่แลก skin อะไรดี เดี๋ยวไป limited สีเขียวก่อนแล้วกัน ถ้า limited สีเขียวผมจะแลกเป็น skin อะไรดีงั้นเหรอ ว่า skin สีเนียวแหละเท่สุดละ แลกไปเลย เหลือ11คูปอง ไม่เหลืออะไรแล้วชีวิต skin อ้อยเวเลส รู้สึก ดวงบีไปไหนมาแล้ว ดวงฉัน ไม่เอา คิวเลนไม่เอา เทียวไม่เอา มีบัตเตอร์ไฟอยู่ เล็งไว้ละ อันนี้ไม่เอา อันนี้มีแล้ว ไม่เอา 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 เรื่องมากแล้วจะเอาตัวอะไรวะ ซิลครับ เอาซิลครับ นั่นแหละทุกคน ตามระเบียบพัก โอเค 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 ไม่รู้สึกดีใจเลยสักนิดหนึ่ง ผมไม่รู้สึกดีใจเลยสักนิดหนึ่งนะทุกคน แล้วท่าเต้นคือท่าเต้นไม่ต้องเปิดเหรอ ท่าเต้นเข้าคลังเลยเหรอ เมื่อกี้มันมีท่าเต้นซูก้าอยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ท่าเต้นซูก้า ปรับแต่ง อุ้ย sorry ทุกคน ไฟเตอร์เนี่ยซูก้า นี่ไง เอ้ย มี แต่ก็ได้อยู่นะ มีท่าเดินมาด้วย โอเค แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ 11 คูปอง มันจะใช้หมดอีกเหรอ 11 คูปองเนี่ยฮะ อันนี้ก็ไม่รู้จะแลก skin อะไรอ่ะ เยอะ อันนี้ skin คีร่าฟรี 11 คูปองทำอะไรได้บ้าง นี่ 11 คูปองทำอะไรได้ ก็มาสุ่มนี่ไง สุ่มเล่นๆเผื่อได้ นี่ไง เผื่อได้จริงด้วย โอเคครับทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นยังไงบ้างไปเขียนทีแล้ววะ 10 นาทีละ โอเค คลิปนี้มีแค่ 10 นาทีพอทุกคน ท้ออะ เครียดเลย เครียดเลยทุกคน ผมเครียดเลยทุกคน เครียดมาก ก็เป็นไงบ้างนะ คลิปนี้ถ้าชอบกดใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ <laughs> อะไรของเขาวะเกม คุณรังแกฉันเนี่ย มันไม่ออกมากั้นให้สัก skin หนึ่งเลย skin เดียวก็พอแล้วอะ แค่ skin เดียวมันก็พอแล้วอะจริงๆอะ แต่ไม่ออก อันนี้ไม่คือไม่บาเลยทุกคน ดูอะ ดูเขาทำทุกคน ดูเขาทำนะทุกคนนะ อีก 2 คูปอง แหม โอเค โอเค ก็ชอบก็กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่เสียไปในวันนี้ด้วยนะฮะ โอ้ บ๊ายบาย